เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยก็อยู่กันใน Home Sweet Home Survive นะฮะ วันนี้เนี่ยเรามากับน้องนิพานะครับ คอนเซปต์ก็คือเล่นน้อยคอยนาน <laughs> เฮ้ยตรงกลางมีพิธีว่ะ เปิดได้ดีนะเปิดได้ดี พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ด ขึ้นไปชั้น3พร้อมกับกรีดอัดตู้ไปแล้ว1ตู้นะครับ คนคนนี้เนี่ยเผลอไม่ได้เลยนะเผลอเป็นกรีดเผลอเป็นกรีดอะ ตรงกลางมียานะครับ หายไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง ไล่ใครอะ <laughs> พี่ติมหลังแอดไว้แล้ว1ที2ทีไปเลยนะ2ทีไปเลยนะแบบเจ็บๆยังไงคะน้องนิพายังคง ไม่เจอผีนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เฮ้ยพี่ติมมันบวกผีตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ ใจเย็นก่อนนะพี่ติมนะ <laughs> เอาซัดแหลกซัดนัวนะ เฮ้ยมีน่าจะมีคนฟาร์มของให้อยู่นะนั่นคือนาเป้นะครับเห็นเอา ของซับมาด้วยอ่ะ โอ้ยโดนกรีดโอ้โห หูแตกไปแล้วหนึ่ง ยังไงนิพานเนี่ยหรือเปล่าปีกโผล่ลูก ปีกโผล่โอ้โหยา2หลอดเลยนะ เฮ้ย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 อ้าวเอาไม่เห็นเอาเห็นหรือไม่เห็น เห็นหรือไม่เห็นเนี่ยเอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆเอ้ยเอาดีๆเอ้ยไปแล้วครับ โอ้โหเจอดักด้วยเจอดักด้วยเข้าตู้กันเลยตู้กันเลยยังไงดี พี่ฮาร์ดบอกเลยว่านิพาเองเนี่ยก็สู้ชีวิตเหมือนกันสู้ชีวิตเหมือนกัน เอ้ยเฉียดตูดไปนิดเดียว เฮ้ยอ้าวแล้วกวกเลย <coughs> ไม่เอ้ยกวกทำไมเนี่ยกวกทำไมถามจริง มาครับมาครับพี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดก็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 พี่ฮาร์ดเฮ้ยเฮ้ยโยกหนึ่งทีเฮ้ยยังไม่โดนฮึบ โอ้โหโดนแล้วเต็มเต็มเลยโดนแล้วเต็มเต็มเลยฮึบยาอุ้ยไปแล้ว ซูเปอร์ฮีโร่ทำงาน เราลากไปเล่นข้างล่างได้ไหม ลากไปเล่นข้างล่างได้หรือเปล่า ถามหน่อย วันนี้พี่ฮาร์ดอยู่ตรงนี้ เรียกก่อนเรียกแขกเรียกแขก เรียกแขก พี่พานเองก็เอ้ยเดี๋ยวเสียงลมหายใจพี่ติมแม่งอยู่แถวนี้ โอเคไปแล้วหรือเปล่า อย่านะพี่ฮาร์ดผมนี่ตาไฟนะผมบอกเลย ทำอะไรผมรู้ผมเห็น <laughs> น่าจะไปหาพี่ติมคนเดิมนะครับ เจ้าเดิมแน่นอน ไหวป่ะพี่ติมยาเยอะนะยามี2หลอดเลยอะเอาเดี๋ยวผมติ๊กให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับ เอายาตรงนี้มีคนเอาไปแล้ว มีคนเอายาไปแล้วนะ คือมันอะไรอ๋อจะทำ quest ได้เพื่อนได้ได้ เฮ้ยโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับ นิพาเองจ้านิพาเองค่ะยังไงดีเฮ้ยโอ้โหผมแยกดีกว่าผมว่าผมไป มาสวดตรงกลางก็ได้นะถ้างั้น แกพี่ติมฮิวแล้ว ทำการฮิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ shit โอ้ shit เห็นเงาดำๆแวบๆเฮ้ยอ้าวเจอน้ำตรงนี้ น้ำของดี ตรงนี้ลิฟต์ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ เอามาวนตรงนี้ต่อเรียกแขก <laughs> เรียกแขกนิดนึง เฮ้ยยังไงดักหน้าเปล่า ดักหน้าวะโอ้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 เอาเรื่องเอาเรื่องนิพาไม่ยอมนิพาไม่ยอมนิพาจะไม่ยอมนิพาจะไม่ยอม โอเคนิพาไม่ยอมเฮ้ยเฟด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  เฮ้ยติดคือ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 โอเคนิพาไปแล้ว <laughs> ไม่เคย อะตรงนี้นิพาเล่นได้ นิพาว่านิพาเล่นได้ตรงนี้ ยังไง ปีกแทบหัก น่าจะไปหาคนอื่นแล้วนะส่งสติกเกอร์ก่อน เฮ้ยยาชั้น3ว่ะ ยังไงดี Mission Impossible นะครับในการที่จะวิ่งไปเอายา ผมว่าไม่ง่ายแน่นะครับโดนดักหรือเปล่า โดนดักแบบนี้น่าจะโดนเด็ดปีกหักแน่นอนอุ้ย เหมือนอยู่แถวนี้ ชีด มาหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเอ้ย <laughs> นายาม ขอแล้วกัน99เพื่อน99ทิ้งไปแล้วนะฮะตรงไหนวะเนี่ย ชั้นไหน สวัสดีครับพี่ติมขอสวดด้วยคนโอ้โห พาเพื่อนมาด้วย สวดต่อดิ ความกล้าแบบไม่ไหวติงกูไปละจังหวะนี้เหมือนจะมาเลย แถวไหนวะ อ๋อฝั่งนู้นหรือเปล่า โลกเกิน <laughs> โอ้มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ โอ้ทำไมเสียงมัน เสียงหัวใจนี่คือแบบ โอ้โหบ้าแล้วนายามแม่งจุกอยู่แถวนี้ เฮ้ยนายามโดนเด็ดมือไปแล้ว เฮ้ยเรียบร้อยนายามแตก ไปตายตรงไหนอะตรงนู้น เดี๋ยวให้เหล่าชายฉกรรจ์เนี่ยเขาไปช่วยชุบกันก็แล้วกันนะครับ เราเป็นสาวน้อยตัวเล็กๆน่ารักนะ ให้เราสวดเถอะ เฮ้ยผมว่าน่าจะได้นะ น่าจะชุบได้นะครับชุบไม่ได้ก็ปล่อย <laughs> ปล่อยไปก่อน <laughs> ไม่เป็นไร เอาให้ได้สักหนึ่งพิธีให้เสร็จก่อนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปชุบก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผีเขาโซนวิญญาณเนี่ยมันจะได้แบบ เราจะได้เล่นง่ายหน่อยนะ เพราะตอนนี้พิธีก็เซตครบ3แล้วด้วย ตอนนี้นิพาโลกไปหมดแล้วค่ะ นิพาทำอะไรไม่ถูกมากๆนิพาจะ สวดแบบหน้าด้านๆเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ถามจริง ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอเดี๋ยวโอ้โหชุบเลยจังหวะนี้นะครับ คือไม่ชุบไม่ได้แล้วนะ ไม่ชุบนี่ตายห่ากันหมด โอเคชุบแล้วหนึ่งชุบแล้วสองสวยใช้ชีวิตนะนายามนะเป้ ทั้งหลายแหละ อีกเครื่องหนึ่งน่าจะ99แล้วนะครับ เครื่องนี้งั้นเราจะจุดไปเลย ลันนะ <laughs> ลัน นะเป้เอา นะเป้สวดเอาใจช่วย อ่ะ perfect 3ไปเลยนะครับ เหมือนจะเปิดโล่มา เหมือนจะอยู่ด้านล่าง ไปด้านล่างโอ้พี่ติมแตกครับผมเรียบร้อยเราชายฉกรรจ์อันหาญกล้าของเรา ได้ตัวแตกไปแล้วอุ้ยเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะผมว่าสวยผมว่ารอบนี้นะเอาตัวรอดนะครับเอาตัวรอดนะเอาตัว ทำไม ผมไปหยิบไอ้ผมไปเปิดกล่องเฉยเลย จะวิ่งหนีนะครับเมื่อกี้นี้ เอานายามยังไงนายาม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 โอ้โหเฮ้ยนิพานิพาสู้ชีวิตนิพาสู้ชีวิตนิพาสู้ชีวิต ยังไงดีผมมีหมัด3มาตรงนู้น ตรงนี้หมัด1ตรงนี้หมัด1โอ้เดี๋ยว โอเคหมัด3เน้นประตู99เน้นประตู99เน้นประตู99เน้นประตูโอ้โหกูว่าแล้วประตู99จังหวะนี้นิพาเอาตัวรอดก่อนค่ะ นิพาคิดว่า ไหนๆเพื่อนตายหมดแล้วนิพาขอแบบ safety first ไว้ก่อนนะจังหวะนี้ ยังไม่ออกยังไม่โอ้ย เฮ้ยเปิดโลมาแล้ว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  ยังไงดี เฮ้ยจ้าเอ๋จ้าเอ๋โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไปหนึ่งที เด็กดื้อเด็กดื้อผมวนอยู่แถวนี้ผมวนอยู่แถวนี้เพื่อนยังไงดีเข้าตู้ครับผม <laughs> ขี่ไปแล้ว หายตัวคาถานินจานาโตะ นี่เป็นไงคาถาบังตา พี่ฮาร์ดไม่สามารถมองเห็นได้ โอ้โห เอ้ยหนึ่งแผล เสริมแรงเสริมแรงเสริมแรงเกินเสริมแรงเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอานิพาว่ะเอานิพาว่ะ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว โอ้ ยังคงมาอยู่ โอเคประตูนี้ผมจองนะประตูกลางประตูกลางผมจองผมบอกไว้ก่อน โอเค ลง เฮ้ยมีคนตัดเฟดไปทีนึงสวย ถ้าได้ยานี่ก็สู้ยิบตานะผมบอกเลย ไอ้แพทหน้านี่เขาพังประตูได้แล้วด้วยนะ ค่อนข้างที่จะหยาบโรนนะหยาบโรนจะจัด เอาไงนะเป้สู้เปล่าต้องสู้แล้วนะครับจังหวะนี้ แต่โอ้โหเจอยานะเป้เอาเรื่องนะ นะเป้เอาเรื่องจะจัดโดนกรีดอัด เฮ้ยผมเห็นมีคน หนึ่งทีสองทีเฮ้ย จะเกือบจะสามเกือบจะสามแต่ไม่สามหายตัวเว็บ <laughs> ตะเป้ ออกไป เฮ้ยเดี๋ยว มาตีอะไรกันตรงนี้ไปก่อนไปก่อน ไปเปิดของไปเปิดของ เฮ้ยผมต้องระวังนะเป้ออกประตูกลางนะเนี่ยเดี๋ยวไป safety first อยู่ชั้น3ดีกว่า โอเคสายสิญจน์อ๋อตรงนี้มีประตูด้วยนะครับ เฮ้ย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  วิ่ง อย่านะอย่านะนิพามีตาวิเศษ อ้าวลงไปด้านล่างนะครับลงไปดักแต่เราไม่ลง <laughs> หลอกหลอกหลอก หลอกว่าจะลงแต่เราไม่โดดนะเนี่ยหาไม่เจอแล้วหาเราไม่เจอแล้วจังหวะนี้ stack ของ safety first safety first ตรงนี้ด้วย คือถ้านาเป้ตายเนี่ยผมจะไม่ฝืนนะผมออกแม่งเลย โอเค เปิดออกมาถ้าเป็นประคำเนี่ยเดี๋ยวไปสู้ฟัดกันต่อโอ้โหของดีนะครับ ออกได้ออกดีอันเนี้ย อ้าวนาเป้ตาย โอ้โหแล้วจะเหลืออะไรนาเป้อุ้ยประคำสอง เอ้ยนี่พะสู้ตายสู้เท่าที่มีของสู้เท่าที่มีของหมดยังหมดยังหมดแล้วหมดแล้วย่านนี้หมดแล้วโอ้โหไปครับไปครับไปครับเว็บ นี่หลอกหลอก <laughs> ออกแบบหล่อๆนะ โอเค เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย